ชีวิตเรานะคะอยู่ในแดนมหัศจรรย์และเป็นมหัศจรรย์แห่งชีวิตเราจริงหรือไม่ใช่หรือมั่ววันนี้นะคะเรามาตามฟังกันฟังค่ะเอาทะเลมาฝากพวกเรานะคะทะเลและนั่งอยู่นะคะออกจากชายฝั่งมาพอสมควรออกจากชายฝั่งมานะคะหลายหลายเมตรทีเดียวหลายเมตรทีเดียวนะคะวันนี้นะคะสิ่งมหัศจรรย์ตรงนี้ก็คือว่าน้ำทะเลลงพวกเราก็นึกว่าอ้าวน้ำทะเลมีเป็นสิ่งที่มันก็ขึ้นก็ลงแบบที่เรารู้หรือไม่และและคุณรู้ไหมตอนที่นั่งอยู่ตรงนี้นะคะก่อนที่จะเข้าไลฟ์สดตรงนี้ไม่มีแสงแบบแบบที่คุณเห็นตรงนี้นะคะเพราะเวลากดไลฟ์เสร็จปุ๊บปรากฏว่ามีรถคันหนึ่งเปิดแสงไฟนะคะมาทำให้พวกเราเห็นหน้ามันเทอที่ได้ชัดขึ้นขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์จริงๆนะคะตอนนี้รถนะคะก็ขอให้อยู่นานๆ <laughs> อยู่นานๆพวกเราจะได้เห็นหน้ามันทอยจี้นะคะอันนี้ก็คือขอบคุณจริงๆเหตุบังเอิญที่เรียกว่าสอดคล้องนั่นแหละเขาเรียกความมหัศจรรย์ทั้งหมดเลยที่รักนะคะเป็นไปได้ยังไงเมื่อสักครู่นั่งอยู่ยังดูแบบนะเริ่มแล้วนะคะรถก็เริ่มถอยออกไปนี่คือแสงแบบนี้เลย <laughs> อันนี้แหละนะคะแต่ยังมีนะคะต้นไม้ก็ยังฉายแสงมาที่หน้าดิฉันทำให้พวกเราเห็นหน้ามันทอยจี้ได้มากขึ้นนี่คือตัวอย่างความมหัศจรรย์มันทอยจี้ไปบังคับให้เขาเปิดไฟให้หรือเปล่าไม่เข้าใจไหมคะแต่อะไรมันประจวบเหมาะขนาดนั้นกดไลค์ปุ๊บแสงไฟส่องหน้าสว่างไสวนี่ก็คือความมหัศจรรย์จงนับแต้มมันนี่คือตัวอย่างปรากฏชัดเห็นกับตาและวันนี้ก็คือความมหัศจรรย์แทนที่จะไปนั่งไลฟ์นะคะในส่วนที่เป็นปกติเข้าใจไหมคะวันนี้มาแบบ special เพราะมีพื้นที่ไลฟ์นะคะเอ่อเป็นบรรยากาศที่มันแบบสุดยอดมันว้าวมากและถ้าเมื่อไหร่คุณไม่เห็นโอกาสแบบนี้นั่นแหละคุณหลุดความมหัศจรรย์ของคุณเพราะคุณไม่เห็นคุณค่าและไม่รู้ราคาว่าความมหัศจรรย์มาเยือนคุณแล้วนั่นเองโอเคไหมอ่าทุกทุกคนมีความมหัศจรรย์เป็นของตัวเองเสมอนะคะไม่ได้มีใครยกเว้นว่าจะไม่ได้รับความมหัศจรรย์ดิฉันจะพยายาม <laughs> เอาแสงให้พวกเราเห็นนะคะเอออะไรนี่ดิฉันนั่งตรงไหนรู้ไหมนั่งตรงทุ่นที่อากั้นนะคะกั้นทะเลอ่ะนะคะก็จะเป็นทุ่นสีเหลืองเนาะโอเคอาจะได้เห็นว่าโอ้นี่น่ะนั่งอยู่นะคะริมทะเลแชททูนะคะแชททูและนี่ก็คือความมหัศจรรย์ที่เรามี backup นะคะเป็นฉากของธรรมชาติซึ่งมนุษย์ man-made ไม่ได้จ้านะคะมนุษย์ man-made ไม่ได้ใครทำได้ธรรมชาติและธรรมชาติคืออะไร God พระเจ้าพระเจ้าพระเจ้าและตัวคุณก็คือธรรมชาติของชีวิตตัวคุณก็เป็นส่วนหนึ่งในความเป็นพระเจ้าของตัวคุณเองโอเคโอ้วันนี้นะคะดิฉันก็ได้โอกาสในการที่นำร่างของตัวเองมาออกกำลังกาย ได้ออกกำลังกายในชั่วโมงที่ยาวนานแล้วยังนะคะออกกำลังกายเสร็จโชคดีมากตอนนี้นะคะเท้าของดิฉันอยู่กับทะเลค่ะอยู่กับทะเลและอยู่กับทรายนะคะภาษาจิตวิญญาณหรือธรรมชาติเขาเรียกว่าการถ่ายเทพลังงานที่ตกค้างในตัวเราที่ไม่ใช่ของเราคืนสู่พระแม่ธรณีหรือผืนแผ่นดินของโลกนี้ค่ะเราทุกคนไม่มีใครจะต้องนำสมบัติพลังบวกพลังลบใดๆทั้งสิ้นเอาไปนะคะในการเดินทางระดับจิตวิญญาณสักคนไม่มีนะคะไม่มีและก็ไม่มีโอเคไหมมีอย่างเดียวคือเรียนรู้ตระหนักรู้ รู้ให้ได้ว่าตัวเองคือ ความรักและเมตตา เป็นได้เมื่อไหร่ชีวิตมันจะนะคะหมดความวุ่นวายมันจะไร้ซึ่งศัตรูมันจะเป็นความรักอย่างไร้เงื่อนไขที่คุณจะมอบให้ตัวคุณเองคุณจะไม่ตำหนิติเตียนตัวเองอีกต่อไปคุณจะหยุดในการพิพากพิพากเหรอวิพากษ์วิจารณ์ชาวบ้านมีแต่ชื่นชมคนอื่น และชื่นชมตัวเองนะคะเป็นพลัง appreciate นะคะตอนนี้ฝั่งโน้นจุดพลุอ่ะคิดดูนะคะคิดดูถ้าคิดว่ามันเป็นปาฏิหาริย์และคุณตีความในเรื่องของความสุขพลังบวกดีจังเลยอ่ะเขาจุดพลุจะหลองให้ฉันมันก็เกิดเป็นความมหัศจรรย์ที่คุณสะสมแต้มได้อีกและความมหัศจรรย์มันจะเกิดกับคุณนะคะเกิดขึ้นกับคุณมากมายมากมายไก่กองเมื่อวานมันเทที่เขียนนะคะเรื่องราวของความมหัศจรรย์ในตัวเองที่เกิดขึ้นระหว่างวันได้สิบเจ็ดข้อวันนี้ขยายนะคะขยายในเรื่องราวความมหัศจรรย์ของวันนี้กับชีวิตประจำวันที่ผ่านมานะคะมันก็ปาเข้าไป สี่สิบห้าสิบ ข้อก็คือจะไล่รีสนะคะสิ่งที่เกิดมาบนโลกในชีวิตเนี้ยถ้านะคะใครจะต้องการสร้างพลังงานของ energy flow ดีๆนะคะคุณลองเขียน list สิ่งที่คุณได้กับชีวิตคุณนะคะได้ได้กับชีวิตคุณหมายความว่าคุณได้บางสิ่งบางอย่างนะคะมาโดยมหัศจรรย์คำว่ามหัศจรรย์คืออะไรเออใครมีคำตอบดีๆเขียนมาบอกหน่อยนะคะใครมีคำตอบดีๆเขียนมาบอกหน่อยเท่าที่มันทอยจี้นะคะจูน จูนได้วันนี้แบบเรียบง่ายความมหัศจรรย์มันก็คือ สิ่งที่ใจคุณประหลาด คุณประหลาดใจไม่ใช่ใจเป็นประหลาดนะคือสิ่งที่ทำให้ใจเนี่ยคุณรู้สึกประหลาดใจว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง ไม่ใช่เรื่องที่จะต้องเป็นสิ่งมหัศจรรย์ทั้งเจ็ดของโลกเท่านั้นนะแต่เป็นเรื่องของคุณกับเหตุการณ์ที่มันไม่เคยเกิดและใจคุณก็บอกว่าเฮ้ยทำไมโชคดีจังเลยอ่ะสิ่งที่มันเกิดขึ้นตอนที่ฉันต้องการพอดีเหมือนกับอะไรเหมือนกับแสงไฟเมื่อสักครู่เนี่ยที่คุณทอยจีบอกไม่เคยคิดว่านะคะ ก็คือมาตั้งไลฟ์อ่ะเราจะไปรู้ได้ไงก็คือแสงมันประมาณเนี้ยแล้วพอเปิดไลฟ์ปุ๊บแสงจากรถส่องมาปั๊บนั่นก็คือความมหัศจรรย์เนอะไหมคะใจมันบอกว่าเฮ้ยมันโชคดีจังเลยนะคะมันมีไฟอ่ะส่องมาให้เราขณะที่เราต้องการไฟ <laughs> นะต้องการไฟนะคะแล้วไฟก็มานะคะแม้ช่วงเสี้ยวนะคะไม่กี่นาทีก็ถือว่าเป็นความมหัศจรรย์ที่รักจงเอาไปนับแต้มนะคะจงเอาไปนับแต้มอีกไม่นานนี้นะคะคุณจะได้เจอหนังสือดีๆนะคะในเรื่องราวความมหัศจรรย์ชีวิตที่คุณจะได้รู้ว่าเฮ้ยวิธีการนับแต้มพลังงานความมหัศจรรย์ชีวิตมันจะทำให้ไปต่อยอดนะคะทำให้ชีวิตคุณอยู่ในดินแดนมหัศจรรย์ไม่ใช่หนูน้อยลิซ่านะคะแต่เป็นคุณทุกๆคนน่ะนะคะที่ลงมาเกิดบนโลกใบนี้คุณมาเยือนดินแดนมหัศจรรย์ที่น่าตื่นเต้นนะทั้งพลังบวกและพลังลบมอบความตื่นเต้นให้คุณทั้งสิ้นนะคะพลังลบมอบประสบการณ์มอบความเจ็บปวดมอบเรื่องที่คุณเรียกว่าเขาเรียกว่าอะไร ความรู้สึกที่คุณจะต้องหยุด พลังบวกเป็นการที่คุณจะต้องเอาไปเยียวยากับพลังลบที่คุณใช้ในชีวิตก่อนหน้านี้นะคะไปเยียวยาบาดแผลในความรู้สึกในชีวิตของคุณในเสี้ยวอารมณ์ที่คุณทำร้ายตัวคุณเอง ชีวิตของคุณทุกๆคนไม่มีใครทำร้ายตัวคุณเองได้ถ้าคุณไม่อนุญาต เข้าใจไหมคะคุณนะคะคนอื่นเนี่ยจะไม่มีสิทธิ์เข้ามาในวงล้อมนะของออร่าและพลังงานชีวิตคุณได้เลยถ้าคุณไม่อนุญาตนะคะนี่คือสิ่งที่เราจะต้องรู้ในความมหัศจรรย์ของชีวิตเบื้องต้นและนี่คือธรรมชาติของชีวิตทุกคนนะคะดังนั้นเนี่ยมูยามัวรอว่าเออฉันต้องไปหิ้วกระเป๋าดีออฉันจะต้องใช้สินค้าแบรนด์เนมฉันจะต้องมีมงลงนะคะจะถึงเป็นความมหัศจรรย์ชีวิตของฉันนะคะหรือฉันจะต้องนะคะได้ความร่ำรวยมหาศาลจึงจะเรียกความมหัศจรรย์อันนั้นไม่ใช่เลยที่รัก นั่นคือผลพลอยได้จากการที่คุณนะคะรู้จักคุณค่าในชีวิตสร้างความสุขให้กับชีวิตและรู้เรื่องที่ธรรมชาติส่งมอบความมหัศจรรย์มาให้คุณ เมื่อไหร่ที่คุณรู้คุณค่าคุณซาบซึ้งกตัญญูกล่าวคำว่าขอบคุณขอบคุณขอบคุณนะคะทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเติบโตพรั่งพรูมาให้คุณเพราะนี่คือคุณสมบัติของมนุษย์ มนุษย์คือคุณสมบัติของการ เอ่อเขาเรียกว่ามีความสุขประสบความสำเร็จและมั่งคั่งเหลือเฟือถ้าเมื่อไหร่ที่คุณเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติทรายทรายแม่กล้องกำลังลบทรายคุณนับเม็ดทรายได้ไหมอะนับไม่ถ้วนนะคะน้ำทะเลใครจะมาชั่งตวงวัดอะว่าน้ำทะเลมีปริมาณเท่าไหร่นี่ยังไม่รวมถึงมหาสมุทรนะจ๊ะเออยังไม่รวมนะคะแล้วนะคะในเรื่องราว แนวนะคะชายฝั่งตรงเนี้ยนะคะแนวชายฝั่งของทุกๆหาดทุกทะเลนะคะของโลกไปเนี้ยนะคะอันนี้คือเราพูดกว้างๆนะและเฉพาะตรงนี้ก็นับต้นไม้ไม่ถ้วนไม่มีใครไปรดน้ำต้นไม้จ้านึกออกอย่างธรรมชาติหล่อเลี้ยงธรรมชาติตัวคุณเองอ่ะก็คือธรรมชาติคุณก็ต้องเชื่อมโยงกับธรรมชาติเพื่อให้ธรรมชาติเข้าถึงตัวคุณเองได้เพราะคุณคือความมหัศจรรย์นะคะมหัศจรรย์แห่งรักเข้าใจไหมคะนี่คือสิ่งที่เราทุกคนจะต้องกลับเข้าไปเป็นความรัก นะตัวตนที่ดั้งเดิมเดิมแท้แท้จริงนะเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาลถึงได้มีคำว่าจิตจักรวาลจิตจักรพรรดินึกออกไหมคะนี่คือสิ่งที่มันเธอที่หยิบมาให้กับหัวข้อในวันนี้และนะคะเขียนหัวข้อนี้ตอนกลางวัน กลางคืนมาให้เจอสิ่งมหัศจรรย์อันเหลือเชื่อนะคะวันนี้ประจักษ์กับสายตาเมนทอจี้ก็ไม่ค่อยเอ่อเห็นหรือนะคะเมนทอจี้ก็เขาเรียกว่าความมหัศจรรย์เนี่ยมันขึ้นอยู่กับคุณมองหาและคุณจะมองเห็นนี่คืออีกข้อหนึ่งนะคะดังนั้นคีย์นี้เป็นคีย์สำคัญก็คือว่าเมื่อไหร่ที่คุณมองหาคุณจะมองเห็นความมหัศจรรย์เมื่อไหร่ที่คุณให้ค่ากับสิ่งที่เรียกว่าความมหัศจรรย์ในชีวิตคุณก็จะมีความมหัศจรรย์ชีวิตเข้ามาหาคุณอีกมากมายก่ายกองนะคะวันนี้เป็นคนที่เขียนเรื่องความมหัศจรรย์ของตัวเองเยอะมากนะคะเยอะมากๆๆๆตั้งแต่ ตั้งแต่ความมหัศจรรย์ของเมนทอจี้นะก็คือขับรถไปส่งลูกไปโรงเรียนก็ไปแวะทานอาหารกับป้าที่รู้จักนะคะเขาทำอาหารขายเพื่อจะไปขอบคุณเขาที่เขาเคยช่วยเหลือนะคะแนวทางในการให้ลูกผ่อนผันทหารสำเร็จนะคะก็ไปอุดหนุนสินค้าเขาปรากฏว่ามีขนุนสีทองนะคะซึ่งถ้าซื้อตามท้องตลาดเคยซื้อขนุนกินอ่ะมันสวยมันแบบมันเป็นมันเป็นภูสวยนะแต่กินแล้วมันไม่อร่อยเนื้อไหมคะแล้วเมนทอยจี้ก็ไปเจอขนุนนั่นก็คือความมหัศจรรย์ของเมนทอยจี้ที่ได้กินขนุนที่โคตรอร่อยอ่ะสีแบบว่ามันเป็นขนุนที่ อร่อยมากๆเป็นขนุนที่บอกว่าสีออกเหลืองทองทองและไม่เละด้วยกัดกินแล้วก็หวานแบบหวานเป็นธรรมชาติของขนุนอ่ะนี่ก็คือความมหัศจรรย์ค่ะที่รักคุณนับแต้มได้เลยทำไมคุณโชคดีนะคะคือที่ได้กินไม่ได้ซื้อด้วยนะไปหยิบกินฟรีๆมันมันมันจะไม่ไม่ไม่เรียกความมหัศจรรย์แล้วเรียกว่าอะไรนึกออกไหมคะคุณไปโดยไม่ได้ นะคะมีความคาดหวังว่าคุณจะได้กินขนมและเสร็จแล้วคุณก็ไปเจอขนมนะอันนี้คือมันพลอยจี้ก็ถือว่าเป็นความมหัศจรรย์ระหว่างที่นั่งกินอาหารนะคะกินอาหารอุดหนุนอาหารป้าปรากฏว่าป้าเขาปล่อยห้องเช่าลูกค้ากำลังจะมาเช่าห้องป้า กำลังก็พูดว่าเนี่ยเมื่อคืนเขาไม่ได้อาบน้ำเพราะน้ำไม่ไหลนึกออกไหมคะสิ่งที่มันทอยจี้คิดปิ้งนะคะโอ้ยฉันมีถังที่อยู่ในท้ายรถและอยู่มานานแล้ว <laughs> อยู่มาประมาณสองปีแต่ยังเป็นถังใหม่นะคะแล้วมันทอยจี้ก็เสนอขายเขาในราคาที่นะคะอยากให้ถังเขาไปใช้ในราคาประหยัดและเราก็จะได้เคลียร์หลังรถด้วยนะคะมันก็เป็นเรื่องความมหัศจรรย์ว่าอ๋ออยู่ตรงนั้นนั่งเสร็จปุ๊บได้ขายสินค้าได้ตังมาจ่ายค่าอาหารและเขาก็ได้นะคะถังน้ำไปรองน้ำนะคะเพื่อที่เขาจะอาบน้ำมัน make sense ทุกๆเรื่องนะคะอีกอันหนึ่งก็คือนะคะมันทอยจี้ก็ได้ฝึกนะคะในเรื่องราวของหัวอกของการเป็นผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่เพราะมันทอยจี้มีชุดนะคะชุดกันเปื้อน ชุดกันเปื้อนสำหรับ ทำอาหารแล้วมันมีสองชุดแล้วตอนแรกใจหนึ่งเนี่ยมันสวยไงนะคะชุดกันเปื้อนเพราะว่าเราซื้อเนี่ยเราเลือกลายที่ถูกใจในในตอนนั้นนะคะแล้วมันก็อยู่กับเรานะคะแล้วก็เราไม่ได้ใช้เพราะเราไม่ได้ทำครัวทีนี้นะคะมันก็ฝึกวิธีการตัดใจและเป็นการฝึกวิธีการในการที่มอบให้นะคะก็เลยตัดสินใจอย่างด่วนคือไม่คิดนานนะอย่าคิดนานนะคะถ้าคิดนานเราก็จะแบบมีนะคะสมองเราก็จะคิดตรรกะเหตุผลโอ๊ยเก็บไว้ถอดเถอะมันสวยดีมันหาซื้อได้ยากนะคะคุณจะต้องรีบใช้กลยุทธ์นะคะไม่เกินห้าวินาทีในการตัดสินใจทำบางเรื่องเพื่อที่คุณจะได้เพิ่มพูนความมหัศจรรย์ให้ชีวิตคุณนะคะนี่คือให้เทคนิคด้วยแล้วก็เป็นที่โอเคนะคะเขามีสองคนเรามีผ้ากันเปื้อนสองอันและลายสวยนะคะเราก็เลยอ่าไปขอบคุณเขาเขาก็เคยช่วยเหลือเราถูกไหมเออก็ถือว่าเป็นการขอบคุณเขาด้วยนะคะเราก็เอาเอาโอเควันนี้แจกผ้ากันเปื้อนให้สองอันเขาได้รับเสร็จปุ๊บสิ่งที่เรานะคะเห็นแววตาเห็นท่าทางเห็นรอยยิ้มก็เป็นความมหัศจรรย์ที่ได้รับนะคะเพราะเขาถูกใจมากชอบใจมากแล้วบอกว่าทำไมผ้ากันเปื้อนมันสวยเหลือเกินเนอะไหมฮะแค่คำคำนี้ใจเราก็ฟูแล้วที่รักนะคะใจเราก็ฟูนี่ก็คือความมหัศจรรย์ที่เราสร้างนะคะให้จิตใจเราได้รับคะแนนแต้มสะสมนะคะจากที่เป็นคนรู้จักให้ โอเคไหมแจกออกไปนั่นหมายถึงคุณอยู่ในคลื่นของความมั่งคั่งเหลือเฟือเพราะเดี๋ยวก็ไปซื้อใหม่ได้ <laughs> ถ้าคุณซื้อใหม่ได้นะคะแล้วเป็นอะไรที่นี่ก็คือยกเป็นตัวอย่างนะคะดังนั้นสิ่งละอันพละน้อยกับเวลา แป ดหมื่นหกพันสี่ร้อย วินาทีเนี่ยมันเต็มไปด้วยความมหัศจรรย์ไปหมดเลยนะคะเต็มไปด้วยความมหัศจรรย์ไปหมดเลยแล้วนะวันนี้มันทอยจี้ก็มีดีลกับลูกค้าจากนะคะคำแนะนำจากลูกค้าให้ทำงานต่อนะคะ extension ชาวต่างชาตินี่ก็คือความมหัศจรรย์ลูกค้าเป็นใครไม่รู้จักเข้าใจไหมคะเขาเป็นคนที่ดินเอ่อเดินทางมาประเทศไทยเที่ยวในเมืองไทยแล้วก็อยู่เกินอายุก็หมายความว่าอยู่เกินอายุวีซ่าที่เขามี tourist visa เนี่ยมันเกินนะคะเมื่อมันเกินเขาต้องการให้ ใช้บริการ extension มันก็เป็นรายได้ไปบริการจากอะไรจากลูกค้านะคะเก่าเขาไปแนะนำมานี่ก็คือความมหัศจรรย์ความมหัศจรรย์มันเชื่อมโยงกับความรู้สึกที่เป็นความรักความเมตตารู้สึกที่เป็นผู้ให้และเป็นความรู้สึกที่เป็นนะคะเอ่อความไว้วางใจ นี่คือสิ่งที่นะคะเรามีหน้าที่อย่างเดียวเวลาจะมอบนะคะสิ่งใดๆให้กับคนอื่นจงมอบสิ่งที่ดีสูงสุดให้ทุกๆคนเวลารับงานทำกับให้กับใครจงเห็นคุณค่าของงานที่ตัวเองทำจงมอบงานระดับ วี ไอ พี ให้กับลูกค้าแล้วคุณจะได้รับลูกค้าต่อเนื่องต่อเนื่องและต่อเนื่องนะคะต่อเนื่องและต่อเนื่องต่อเนื่องก็คือว่ารายเดิมก็กลับมาให้เราทำซ้ำและเขาจะแนะนำรายใหม่ให้อย่างไม่ขาดสายมาจากการที่นะคะเรารู้คุณค่าในงานที่เราทำเราขอบคุณในอาชีพที่เราทำเพราะทุกๆอาชีพล้วนสร้างเม็ดเงินล้วนสร้างชีวิตให้เกิดความมหัศจรรย์กับเราทั้งสิ้นโอเคไหมความมหัศจรรย์ของวันนี้ก็คือนะคะคุณโทจี้ก็ มาเต้นด้วยมาออกกำลังกายนี่ก็คือเป็นสิ่งที่เกินความคาดหมายในชีวิตถ้าจะมีคลาสนะคะในการเรียนเต้นออกกำลังกายในรูปแบบที่ต้องการมากๆก็คือว่าเพลงไม่ซ้ำท่าเต้นไม่ซ้ำหลากหลายมิติมากนี่ก็คือความมหัศจรรย์นะคะซึ่งถ้าไปเรียนคอร์สต่างๆหนึ่งเพลงเนี่ยใช้มูลค่าเงินจำนวนมากมายมหาศาลนะคะแต่ที่มันทอยที่มาฝึกเรียนตรงนี้เพื่อให้ตัวเองเกิดการเคลื่อนไหวเพื่อที่จะนะคะให้เกิดการตั้งโปรแกรมสมองใหม่ให้คุ้นเคยกับเสียงเพลงให้คุ้นเคยกับนะคะในเรื่องราวของการเอ่อเขาเรียกว่า movement ของร่างกาย ทั้งหมดทั้งมวลนะคะความมหัศจรรย์ของชีวิตเราเนี่ยมันก็ต้องนะคะทำในเรื่องราวของสร้าง energy ของตัวเองทำโปรแกรมให้ตัวเองเป็นบุคคลที่พร้อมจะรองรับความมหัศจรรย์ด้วยนะคะโอกาสของชีวิตนะคะที่มาพร้อมกับความมหัศจรรย์ในชีวิตคุณมันจะมาตอนที่คุณพร้อมถ้าคุณไม่พร้อมนะคะไม่ว่าคุณจะมีโอกาสแค่ไหนคุณก็รับมันไม่ได้ฟังไว้ให้ดีนะคะคีย์นี้คือสำคัญมากคุณจะต้องใช้ชีวิตเตรียมความพร้อมอยู่ตลอดเวลา เพราะสนามเวทีบนโลกใบนี้เป็นสนามที่คุณจะต้องกระตือรือร้นนะคะกระตือรือร้นในการฝึกฝนนะคะในความที่จะไปสู่เป้าหมายชีวิตของคุณเองอย่างจริงจังและต้องต่อเนื่องนะฟังไว้ให้ดีถ้าคุณจริงจังคุณต่อเนื่องคุณพร้อมโอกาสมามันก็เป็นของคุณ แต่ถ้าคุณใช้เวลา แปดหมื่นหกพันสี่ร้อย วินาทีโดยที่ไม่ให้คุณค่าไม่ทำต่อเนื่องไม่เพิ่มทักษะไม่เพิ่มองค์ความรู้ไม่ทำอะไรเลยคุณกำลังพลาดโอกาส และถ้าโอกาสมา คุณก็จะไม่ได้อะไรเพราะโอกาสน่ะเขาต้องการคนที่พร้อมและคนที่ไวนะคะคุณพร้อมคุณไวคุณทำคุณได้คุณพร้อมคุณไวคุณทำคุณได้ถ้าคุณไม่พร้อมคุณช้าขอไปให้คนอื่นนี่คือสิ่งที่คุณจะสร้างมหัศจรรย์ในชีวิตได้คุณจะต้องพร้อมรู้คุณค่าในความมหัศจรรย์ต่อเนื่อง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 ในชีวิตประจำวันของคุณนะคะมันไม่ได้เกิดมาแค่ครั้งเดียวหรอกความมหัศจรรย์อ่ะมันเกิดมาทุกๆขณะถ้าคุณมองหาคุณก็จะมองเห็นฟังไว้ให้ดีคุณมองหาคุณก็จะมองเห็นอย่างเงี้ยถ้าเป็นพลอยจี้นะคะเอ่อไม่ได้มองว่าทะเลน้ำมันลงนะคะวันนี้เราก็ไม่ได้มานะคะไลฟ์สดในบรรยากาศของกลางทะเลที่มีเสียงคลื่นซูๆๆนะคะแล้วก็เป็นธรรมชาติมันได้ energy อะพลังงานเหล่านี้ต้องการให้คุณวันสัมผัสนะคะอยากให้ร่างกายคุณอะถอดรองเท้าแล้วก็เอาเท้าจุ่มกับผืนทรายนะเพื่อที่จะถ่ายเทในเรื่องราวพลังงานที่ตกค้างนะคะเป็นตะกอนที่ไม่เอ่อที่ไม่เหมาะสมกับคุณหรือที่ไม่จำเป็นสำหรับชีวิตคุณอะคืนสู่นะคะธรรมชาติและกลไกธรรมชาติเนี่ยที่เขามีธรรมชาติให้คุณไปสัมผัสเนี่ยเพื่อที่คุณจะได้ถ่ายโอนพลังงานนะคะ energy ของของเอ่อ energy ของธรรมชาติเนี่ยเขารับพลังงานจากแสงพระอาทิตย์แล้วนะคะเขาก็จะเก็บไว้อยู่ในนะคะในส่วนของผืนน้ำผืนทรายผืนดินผืนหญ้า เมื่อไหร่ที่นะคะคุณออกจากเอาเอาตัวเอาเอาเท้าคุณออกจากรองเท้านะแล้วคุณไปสัมผัสธรรมชาติปุ๊บกระแสพลังงานต่างๆนะคะเขาจะทำงานโดยที่คุณมองด้วยสายตาไม่เห็นแต่นักวิทยาศาสตร์รู้ดีนะคะซึ่งมีในเรื่องราวของนะคะงานวิจัยอะไรต่างๆดังนั้นการกล่าวกับธรรมชาตินะคะมันเป็นเรื่องราวของการรับในเรื่องราว energy พลังงานดีๆนะคะเรามาส่งเสริมเกื้อกูลกันเพราะโลกใบนี้ธรรมชาติเนี่ยเขาพร้อมสนับสนุนคุณอยู่แล้วนะคะ พร้อมสนับสนุนคุณอยู่แล้ว เพื่อต้องการให้คุณเป็นผู้สร้างนะคะที่ยิ่งใหญ่ เป็นผู้สร้างที่ตื่นรู้ เป็นผู้สร้างที่รู้ว่าตัวเองต้องสร้างสิ่งดีงามให้กับโลกใบนี้ โลกใบนี้ต้องการพลังงานดีๆ จากหัวใจคุณที่เป็นความรักเป็นความเมตตาเช็คเช่นเดียวกับธรรมชาติให้คุณอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นการตื่นรู้ของมนุษย์น่ะนะคะมันจะช่วยให้ธรรมชาติสวยงามมากขึ้น สร้างโลกใหม่ได้ดีมากขึ้นนะคะ ดังนั้นในเรื่องราวของพลังงานชีวิตนะคะมันเป็นเรื่องที่คุณจะต้องศึกษาค่ะ มีเวทีเยอะแยะมากมาย มีช่องเยอะแยะมากมาย ที่ตื่นรู้เรื่องมาธรรมชาติเหล่านี้นะคะ จงเปิดหัวใจนะคะ เปิดตา เปิดหูนะคะ และก็รับรู้ด้วยความรู้สึกของคุณค่ะ ว่าชีวิตนี้ไม่ได้เกิดมาเพียงแค่นะคะ รอวันตายเท่านั้น เข้าใจไหมคะ ขอให้ทุกคนโชคดีประสบความสำเร็จ ดิฉันก็นะคะ ขอขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวง สิบหก ชั้นฟ้า สิบห้า ชั้นดิน สิบสี่ ชั้นบาดาล รวมทั้งธรรมชาติทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ที่มอบในเรื่องราวองค์ความรู้ไหลพรั่งพรูให้กับพวกเราทุกคน แม้กระทั่งเป็นทอยที่ต้องกลับมาฟังตัวเองพูด และก็ได้คีย์ลับในการพัฒนาชีวิตอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน เช็คเช่นเดียวกันกับที่คุณได้รับในวันนี้ และมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ บ๊ายบาย